หรับใครที่มีลูกอมเม็ดยาหรือว่าพระองค์จิ๋วที่อยากจะเลี่ยมเป็นลักษณะแบบสามหูสามห่วงแบบนี้นะคะที่ลูกค้าต้องคำนึงถึงมากที่สุดก็คือพระที่จะห้อยต่อจากด้านล่างลงมาค่ะว่าเป็นพระไซส์ขนาดน้ำหนักเยอะหรือไม่ปัจจุบันหน้าร้านของเรานะคะมีทั้งกรอบแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบสำเร็จรูปที่ทำขึ้นมาแล้วแต่ไม่ได้หนามากและอีกกรอบตัวเฮดหนึ่งก็คือกรอบแบบนี้ค่ะงานขึ้นใหม่ทองคำแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีความหนาเสริมทั้งหูและห่วงและเบิ้ลทองอีกชั้นหนึ่งค่ะก็จะมีรูปทรงต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรงแบบนาคปรกแบบนี้นะคะว่าจะเป็นทรงกลมเมื่อสักครู่นี้ซึ่งงานทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะก็จะได้ทั้งทองที่สีสุกขึ้นลายได้ลึกและชัดขึ้นขนาดไซส์ที่พอดีมากขึ้นเล่นลวดลายที่ลูกค้าชอบได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะแต่ที่พิเศษมากๆก็คืองานทอง เก้าสิบ นั้นจะมีความหนาของห่วงและหูมากกว่ากรอบ แปดสิบ ที่ทำแบบประหยัดประหยัดค่ะตาของเราจะเบิ้ลทองนะคะตรงส่วนต่อที่เป็นระหว่างหูต่างๆทั้งสามหูวันนี้ลูกค้าก็โชคดีมากที่ทางร้านทำขึ้นมาพอดีไซส์กับลูกค้าพร้อมเปลี่ยนหน้าร้านเลยค่ะขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ